สวัสดีครับ บอยพันธุ์ปลาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ห้วยเสนงนะครับผม วันนี้เราจะมาให้อาหารปลากันครับ ห้วยเสนงนี้ก็ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พักผ่อนนะครับ รับประทานอาหารครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งข้างในนะครับ จะเป็นสำนักงานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเขาให้อาหารปลากันครับผม นี่จะเป็นต้นกันเกลานะครับ เป็นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม้กันเกลา ต้นกันเกลาครับผม ภาษาเขมรครับว่าต้นพกาสตราวนะครับผม เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็จะมีผู้คนมาพักผ่อนนะครับชาวสุรินทร์ก็จะใช้น้ำห้วยเสนงเนี่ยครับ เป็นน้ำใช้ ใช้น้ำประปานะครับผม ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ภายในตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ จะเป็นปลาครับ นี่ก็จะเป็นลานไว้ให้นั่งเล่นนะครับผม จะมีคนมาพักผ่อนนะครับ จะมีลานจอดคอปเตอร์ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น เป็นตำหนักนะครับผม เป็นตำหนัก จะเป็นพญานาคพ่นน้ำครับผม ฝั่งนั้นจะเป็นตำหนักครับผม เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ มีนักท่องเที่ยวครับผม มาให้อาหารปลากันครับ ก็จะมีปลาหลายหลากหลายชนิดนะครับในนี้ หลักๆที่ขึ้นกินก็จะเป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับผม ปลาตะเพียนหางแดงก็จะเป็นปลากินพืชนะครับ อาหารลอยครับผม ปลากินอิ่มแล้วนะครับผม ปลากินอาหารอิ่มแล้ว ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ ก็จะมีผู้คนมีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลากันนะครับ ทั้งวันครับ ปลามันก็เลยอิ่มครับ ไม่ค่อยขึ้นมากินเท่าไหร่ครับ
วิ่งเข้ามาแล้ว ถึงเวลาก็
น้องนิน น่าให้อาหารปลาเหรอครับ
ปลาตะเพียนหางแดงตะพ่อ
ปลาตะเพียนหางแดง อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆครับ เยอะมาก ประมาณสองตัวโลได้นะครับ ตัวละโลก็มีนะครับ ตะเพียนหางแดง
โอ้
จะมองยากหน่อยครับ สีจะเหมือนน้ำครับ ปลาเขาจะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับผม
อะไรอะไรพี่ไหนพี่
ปลาตะเพียนนี่จะเป็นปลากินพืชนะครับผม
มันจะไปหาพี่ นั่นไง เดี๋ยวหวานไปอย่างนู้นสิมันก็ไป
อืม จะอยู่ไกลๆไม่ค่อยมาใกล้ครับ
ให้เขาล่อลงมา
อยู่ไกลคนหน่อย
อ่ะน้องวินนั่งลงก่อนนะทันอ่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับ
ดูรอบระวังคุณอุ้ย สู้ๆเลย รอเลยค่ะ สินต้องล่อมาที่เดียวลูก โอ้มาแล้วมาแล้ว เยอะมากเลยมันก็จะมาฝั่งนี้ พี่สินต้องหวานที่เดียวก็จะได้มารวมกัน
เยอะมากครับผม
เดี๋ยวก็จะว่ายน้ำมารวมกันมันมันเริ่มมา
ตรงนี้เขาห้ามนะครับ ผมอนุรักษ์ไว้ครับ จะไม่ให้หา จะไม่ให้อ่าหวานนะครับผมตรงนี้
เออ
ไว้ให้คนมาดูมาให้อาหารครับ จะไม่ให้ มีการทำประมงตรงนี้นะครับ ประมงจะนู่นไปฝั่งนู้นเลยครับทำประมงฝั่งนู้นเลย
เอาไป เอาไม่ให้กันบัง
ก็จะอยู่ใต้ต้นไทรครับ
ล้างมาเนี่ยให้กันบ้างเลย
ถ้าวันไหนไม่มีใครมาให้อาหารนะครับ ก็จะมีหน่วยไทรร่วงลงไปครับ ปลานี่ก็จะกินหน่วยไทรแทนนะครับผม กินหน่วยไทรแทนอาหารนะครับ
น้อง
ก็ อาหารก็วันนี้เอามาจากบ้านนะครับ
อย่าเพิ่งแย่งกัน
แล้วก็เขาก็จะมีขายเหมือนกันนะครับผม กระป๋องละสิบบาท ขวดละสิบบาทนะครับผม
นะน้องอย่าเพิ่ง
นี่ เราเอามานี่จะเป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรตีน
โอ้ยพี่ฟ้าอย่าทำอย่างนั้นค่ะ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม
จะโยน
เป็นอาหารปลากินเนื้อครับ อาหารปลา กินเนื้อนี้ ปลาทุกชนิดกินได้หมดนะครับ ปลากินพืช ปลาเกล็ดกินได้หมดครับ
ป้าเดี๋ยวตกนะคะ เอ้ย พ่อพ่อ
เราไปตรงนู้นไป เอาไปข้างบนนู้นไป เอาไปข้างบนนั้นมากไปจะหมดแล้วไป ถือไป เดี๋ยวพ่อไปตาม
อ้าวน้องน้องน้อง
เดี๋ยวพ่อไปตาม
มาทางนี้
นี่ครับ อาหารปลาเหลือครับ ช่วงนี้ปลากินอิ่มครับ คนมาให้อาหารเยอะ
ข้างบนให้ได้เหรอแม่
อาหารปลาที่มีโปรตีนสูงก็จะเป็นอาหารปลากินเนื้อนะครับผม สังเกตโปรตีนก็จะมีบอกอยู่ข้างถุงแล้วนะครับผมว่าโปรตีนเท่าไหร่ครับ ปลาถ้าได้กินอาหารโปรตีนสูงปลาก็จะโตไวนะครับ
ปลา
ปลาจะโตไวครับ ก็จะมีผู้คนมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวนะครับ ห้วยเสนงนี่ก็ อยู่ตำบลเฉนียงนะครับ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสปริงเวย์นะครับ เป็นที่ระบายน้ำครับ น้ำล้นก็จะล้นตรงนี้นะครับ ช่วงหน้าน้ำน้ำก็จะล้นตรงนี้แหละครับ ล้นตรงนี้ก็ จะเป็นน้ำตกเลยครับ คนก็จะมาเล่นมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะนั้นจะเป็นร้านอาหารนะครับผม จุดชมวิวห้วยเสนง ก็จะมาเรื่อยๆครับ นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ คนไทยและชาวต่างชาติมา พักผ่อนมาถ่ายรูปแล้วก็มากินข้าวกันครับผม
เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ชัดมากเลยตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวมาดูปลากันครับ
ไหนไง
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับผม ก็ จะมีปลาที่ กรมประมงนะครับ มาปล่อยนะครับผม แล้วก็จะเป็น ปลาของทางชาวบ้านทาง เกษตรกรเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลานะครับ มามาปล่อยด้วยกันครับ ครับ ก็จะมีปลาหลายชนิดนะครับอยู่ในนี้ ก็จะมีกุ้งแม่น้ำก็มีครับ กุ้งก้ามกรามหรือว่ากุ้งแม่น้ำครับ หลักๆก็จะมีเนี่ยครับปลาตะเพียนหางแดงครับมาโชว์ตัวครับ ช่วงเย็นนี้ก็จะบรรยากาศดีครับ พี่ศิลป์ ลองไปตรงนู้นบ้าง มีไหม
ลองไปดูทางนู้น
บรรยากาศดีครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับ นี่ตรงนี้จะเป็นสปริงเวย์ครับ ตรงนี้เขาจะ ตอนเย็นเขาจะปิดไม่ให้รถผ่านนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้คนมานั่ง พักผ่อนนะครับ รับประทานอาหารครับ อ่างอำปึลนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่างอำปึล อ่า จะเป็นอ่างอำปึล แล้วก็จะเป็นอยู่ติดกับแซอาทิตยานะครับผม เซอาทิตยาช่วงนี้ก็จะมีอ่าดอกทานตะวันบานนะครับ
อย่าเอา
อืม
มันซื้อที่มา
เยอะมากครับ
แต่ว่า เออที่กลับมากินได้
ปลาตะเพียนเป็นปลากินพืชนะครับผม เอาปลานี่ก็ กำลังทำปลาส้มอร่อยครับผม
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร
ทำปลาส้มปลาแดดเดียวครับ
ไม่ต้อง ถ้าร้องจะเอาไปคืนลุง
อร่อย
โอเคไหมคะ ไม่ต้องร้อง โอเค
บืบ
ค่ะค่ะ โอ้
อ่างจะหมดแล้วนะพ่อเนี่ย
เยอะมากเลย ตัวใหญ่มาก
อืม
เพราะว่านี่ใหญ่กว่ามือหนูอีกนะเนี่ย
เออ ตัวใหญ่สุดๆเลยอ่ะ
สนใจพันธุ์ปลาอะไรก็สอบถามได้ครับผมยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ
ล็อกสุดท้าย
สวยมาก ฟิวไม่
ไม่ถึงผลปรากฏว่าไม่ถึง
ไม่เป็นไร
โทรสอบถามกันมาได้ครับ
ถ้าหนูร้องจะไม่ได้กินนะคะ ก็ทำตัวเองไม่ต้องร้องค่ะ
ในประเทศและต่างประเทศก็โทรมาเรื่อยๆครับผม
เออ มันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย
ยินดีให้คำแนะนำนะครับ
ถือเอาลูก
ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลานะครับผมตั้งแต่เริ่มขุดบ่อเลยนะครับขุดบ่อเตรียมบ่อยังไงนะครับ ลงครัวลงปลาอะไรอย่างนี้ครับ
เจอของไม่ให้ซัก ร้านไม่เป็นร้านนะคะเอาแม่
อ่างเก็บน้ำ ห้วยเสนง
แต่น้ำมันค่อนข้างน้อยเลยนะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กว้างไม่กล้ามองเลยอ่ะแม่
ทำไมอะ
น่ากลัว
อร่อยไหมครับ
เด็กครับ
อร่อยครับ รูปอะไรครับ
ไอติม
เป็นกินรูปอะไรครับ
ยูไอติม
พ่อกินข้าวที่นี่นะ
กินก็กิน
พอยังบ๊ายบายค่ะบอยพันปลาขอบคุณทุกการ
บ๊ายบาย ครับ
รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ